ทำอะไรดูวัดเรานะ จากไม่มีอะไรเลยนะอะไรเลยนะท่านตั้งแต่อยู่มานะไม่เคยมีอะไรใช่ไหมเราทำโดมเสร็จ นายสายันเทพบุญ นั่นแหละ บ้านเลขที่ หนึ่งสามแปด ทับเก้าทับหนึ่งสามแปดทับเก้า ใหญ่นี่ยังมีเรื่องเยอะที่เราไม่ได้ไม่พูดถึงเลยนะผมไม่พูดถึงเลยผมไม่พูดถึงนะผมจะบอกให้ ถ้าพูดออกมาแล้วโอ้โห ชี้แจงให้เราทราบเพราะว่า เดี๋ยวก็จะจะได้รู้ไง ของเรานะพัฒนามาได้สวยได้ดี ให้ให้ลงให้ลงมาว่าเรา ว่าเราทำอะไรอย่างไรยังไงผิดอะไรยังไงให้ให้เดี๋ยวจะให้เซ็นเด้อ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเซ็นอ่าเราจะได้รู้ว่าเออใคร
ไม่ได้ว่าผิด
นั่นแหละ
ตัวเองถ้าดีไม่ต้องไปตอบโต้เขาชาวบ้านหรอก
เลยไม่ได้ว่าผิดเลยแค่เปลี่ยนถ่ายคนใหม่แค่นั้น
เกณฑ์มาเลย
อืม
เป็นมาแปดปีแล้วก็ชาวบ้านจะไม่เข้าวัดแล้วเข้าวาเลย โอ้ยเนี่ยเพราะที่มันรื้อเขาเลือกใหม่มาแล้วน่ะ
ขอร้องคนที่รับฟังรับดูนะช่วยชาวบ้านด้วยไม่มีใครอยาก
ชาวบ้าน
ไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย
คนอยากเข้าวัด
จนชาวบ้านต้องมาเรียกเหมือนกันเหมือนคนวัดโพเหมือนกันขอให้คนวัดโพช่วยกันไม่ใช่คนที่เป็น มาหลายปีแล้วให้คนอื่นเขาเป็นบ้างไม่ใช่เป็นแต่
แม่ลูกแม่เอ้ย
ยบกุ๊กสมัครเนี่ยเนาะ
ไม่ต้องซีเรียส ก็ อยากให้เปลี่ยนถ่ายบ้างไม่ใช่เป็นคนเดียว
ที่เราเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่า เลือกตั้งผู้ใหญ่ใหม่ก็ประชาชนที่เขาเลือกตั้งผู้ใหญ่เขาก็ต้องการจุดนี้แหละครับคือบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนกรรมการวัดได้ไหม คือเราไม่ได้ต้องการว่าจะเปลี่ยนอะไรมากมายแต่ถ้าเขาจะอยู่ด้วยหรือเขาเอานู่นไปเขาก็อยากเป็นแล้วก็ยุยโหวตได้ โหวตก็มาอยู่ด้วยกันได้แต่นี่เขาไม่ยอม
คือคือแบบประชาธิปไตยเลย
ประชาธิปไตยเสียงข้างมากเลยครับที่ผมพูดอ่ะ
แต่เขาก็ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหัวเดี๋ยวจริงการก็ไม่ยอมคือเขาดีว่าถ้าเราไปร่วมด้วยเขายินดีใจให้เขาออกเขาไม่ออก การเงินเขาก็ไม่เขาไม่ไม่ยอม เมื่อวานก็คุยกันในตอนวินที่เป็ดเขาบอกว่า เอ่อบัญชีเราจะเปิดบัญชีใหม่เขาไม่ยอมเขายังไม่ยอมให้เราเปิดบัญชี
คือคือตอนนี้มีอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องการเงินของวัดด้วยใช่ไหม
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตรวจสอบ
ว่าโปร่งใสไหม
ว่าโปร่งใสไหม
ให้ผู้ใหญ่ที่เขียนมาพูดด้วยไหมครับ
แล้วกรรมการที่เบิกเงินทางวัดได้เนี่ย
เขามีมีอยู่ห้าคน
มีอยู่ห้าคน
ครับ
แล้วมี
ประมาณห้าคน
เจ้าอาวาสอยู่ด้วยไหม
ไม่มีครับ ไม่มีชื่อเจ้าอาวาสเพราะตอนนั้นสมัยนั้นท่านอ๋องที่เป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้ก็ไปประชุมลูกบ้านแล้วก็ขอเสนอชื่อเจ้าอาวาสไปเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
คือ
คือการเบิกจ่าย
คือให้
จะได้รับรู้
อ๋อ
แต่เขาไม่เอา
สาเหตุที่เขาไม่เอาเพราะ
ผมก็ไม่ทราบแต่เมื่อวานที่วันที่แปดที่เขาแก้ตัวบอกว่าท่านอาพาธ
อืม
ผมก็บอกว่าทำไมทำไมท่านอาพาธท่านไปบิณฑบาตที่ตลาดได้ทุกวัน
อ๋อคือประมาณว่าชาวบ้านนี่อยากให้มีการ
ครับ ก็อยากให้มีการให้เจ้าวัดได้รับรู้เกี่ยวกับบัญชีวัด
อืม
คือเพื่อกรรมการเบิกจ่ายอะไรเขาจะได้รู้
คือ
เขาจะได้รับทราบ
อืมคือเจ้าอาวาสจะได้รับรู้ด้วย
ครับ ก็อยากให้ได้ขนาดนั้นแต่ทุกวันนี้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยทุกอย่าง
อืม
บัญชีนี่เขาเพิ่งมาทำตอนหลังนี่ครับ
คือคือ
ตอนตอนที่จะเลือกตั้งผู้ใหญ่ใหม่
อืม
แล้วก็เขาก็เลยจัดการทำทุกอย่าง
อืม
แต่ตอนนั้นไม่มีครับการชี้แจงอะไรไม่ไม่ค่อยมี และการประชุมทำสร้างศาลาอะไรเขาไม่ได้ประชุมประชาชน ไม่ได้ประชุมลูกบ้าน
อืม
เขาจัดการกันเองเขารื้อเองสร้างเอง
อืม
ไม่ยอม
ยืมไม่ได้ นี่ก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมอีกเจ้าหนึ่งถึงเอาได้
เออ
เจ้านี้เอาไม่ได้เขาบอกว่าเขาคนนั้นเขาช่วยวัด แล้วนี่ไม่เคยช่วยวัดเลยเหรอ อันนี้บ้านอยู่ข้างวัดด้วยนะ
อืม
แล้วทีนี้จับไม้อะไรก็บอกของหายของหาย
อืม
ฐานะเขาเขาเขาแบ่งฐานะไหมในการให้ยืม
อืม
ก็น่าจะแบ่งฐานะ
ก็ไอ้คนที่ให้ยืมคือเป็นกรรมการวัดกลุ่มเขา
ค่ะ แล้วทำไมถึงยืมไม่ได้
ตอนนั้นพี่จะยืมจานอะไรสีชมพูสีอะไร
สีชมพู
เออ ไปจัดงานอะไรครับ
ไปจัดงานแต่ง
อืม
ทำบุญบ้านด้วย
อืมเขาเขาไม่ให้ยืม
เขาไม่ให้ยืม
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าจานสีชมพูเก็บไว้ใช้เฉพาะให้พระใช้
อืม
ในวัด
อืม
เวลามีงาน
อืม
แต่ว่าจานสีชมพูนี้มันหลุดออกไปใช้ที่บ้านกรรมการอีกคนหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นเขาขึ้นบ้านใหม่เขาเอาไปใช้ได้ แล้วทำไมเราเอาไปใช้ไม่ได้ เราก็เป็นคนวัดโพเหมือนกัน
อืมคือทำบุญในวัดเหมือนกัน
ใช่
ฐานะก็ก็
อืม
พูดถึงว่าเขา
ไปแกะที่บ้านนะคือเป็นเงินเลย
เป็นเงินที่มีซองแจกซองชาวบ้านทุกงาน
เงินทำบุญ
เงินทำบุญ
เออ แล้วไปแกะที่ไหน
แกะที่บ้านไวยาวัชกร
อืมทำไมถึงไปแกะที่นู่นนะครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ปกติเขาต้องแกะที่ไหน
ที่วัด
อ๋อ คือคือแก่ที่วัดก็คนทำบุญจะได้รับรู้ด้วย
ใช่ มันโปร่งใสไง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้กล่าวหาว่าเขาโกงกินนะแต่ว่ามันไม่โปร่งใส
อืม อืม
ก็คือ ก็คือ หมดวาระเขาเลือกคนใหม่ ก็จบใช่ไหมอยากอยู่ทำไมอ่ะ
อืม อืม
ไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะอ้างเขาอ้างว่าโอเคกรรมการอยู่เหมือนเดิมแล้วก็การเงินก็เอาคนเดิม
อืม
คือยิ่งแต่จะสงสัยไปใหญ่ว่าทำไมต้องเอาการเงินคนเดิม
คือแล้วแต่อืม
ทั้งที่ผู้ใหญ่เลือกคนใหม่
อืม
กรรมการเขาก็เลือกกลุ่มใหม่
อืม
การเงินเขาก็จะแต่งตั้งคนใหม่
เรื่องการเงินของวัดน่ะ มีการเบิกจ่ายได้ได้กี่คน
ถูกต้องครับตรวจสอบได้ครับผมครับ
มีการเบิกจ่ายได้ได้ได้กี่คน
อ่าสามคนครับท่านนะ
มีมีมีใครบ้างครับ
ก็อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในตรงนั้น
เออ
นะครับผม
แต่แต่แต่ว่าไม่ไม่มีพระอยู่อยู่ใช่ไหม
เอ่อตอนนั้นน่ะหลวงให้หลวงพ่อแต่หลวงพ่อท่านไม่รับท่านให้กรรมการเป็นคนจัดการครับท่านให้เป็นคนกรรมการเป็นคนจัดการเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นวัณโรคปอดตอนนี้เสร็จก็พาท่านไปรักษา
อืม อืม อืม
พอท่านไปรักษาเสร็จปั๊บเนี่ยท่านบอกเออจัดการเลยจัดการเลยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือในเรื่องของท่านมาเป็นโควิด
อืม เรื่องการยืม
ที่ช่วยกัน
จานสีชมพูชมพูมีการแบ่งวรรณะ
ก็ไม่มีครับไม่มีไม่มีวัดเราไม่มีครับใครจะยืมอะไรได้หมดครับท่านนะ
คือยืนยัน อ๋อ
ยืมอะไรได้หมดทุกอย่างเพราะว่าเราเตรียมไว้ให้เพราะว่าชุมชนเนี่ยเวลาเขาใช้ก็เออไปแต่มีบางส่วนที่เราจะต้องกันไว้หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเผื่อรองรับพระผู้ใหญ่ บางทีมันมีงานปริวาสมีงานอะไรต่างๆหรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีส่วนหนึ่งที่กันไว้เพื่อที่จะไว้ใช้ให้กับพระผู้ใหญ่
อ๋อ โดยโดยเฉพาะจานสีชมพูใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่มีครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ท่านไปได้ข้อมูลอะไรมานะผมไม่ทราบนะ
อ๋อ อืม
ทุกอย่าง
คือคือตอนนี้ผู้นำอยู่บ้านเนี่ยเขาอยากให้มีการเปลี่ยนคณะกรรมการ
ผู้นำหมู่บ้านเองนะผมถือว่าเป็นผู้นำชุมชน
อืม
นะครับคุณจะมาทำ โดยเรียกชาวบ้านมา
กดดัน
มากดดันมา
อืม
มาเลือกตั้งกันเองมันไม่มันไม่ใช่มันไม่ได้เพราะกฎของสงฆ์กับกฎกฎของฆราวาสนี่มันแยกออกจากกันนะครับแยกออกจากกันคือสงฆ์ก็มีการปกครองของสงฆ์คือเจ้าอาวาสเขาให้
อืม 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 อืม
เป็นนิติบุคคลวัดเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็ให้ว่าให้เจ้าอาวาสนี่รับทำหน้าที่เป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดในวัด
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็มีเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดสำนักพุทธนะครับสำนักพุทธเนี่ยออกไปอย่างนี้มันจะเป็นลำดับขั้นอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่กำนัน
อืม คนละส่วนกัน
นายอำเภอคนละส่วนกันครับคนละส่วนกันแต่ท่านจะเอาคนมา
อ๋อ
แล้วก็มาบอกตั้งกันเองอันนี้เป็น
อืม
เป็นการเงินอันนี้เป็นนู่นอันนี้เป็นนี้ แล้วก็เฮโลกันมันไม่ได้ครับผมครับผมจะปล่อยให้ทำผิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าผมเป็นไวยาวัจกรวัดเป็นเจ้าหน้าที่วัด
อืม อ๋อ อืม
นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
คือ
ต้องเข้าอยู่ ถ้าท่านไม่รู้คนอื่นต่อพระองค์อื่นต่อตามนั้น
อ๋อแต่อยากถ้าถ้าไม่ใช่หลวงพ่อก็ขอให้มีพระในวัดอยู่ในอยู่ในกลุ่มของบัญชีเงินของวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ แต่หลวงพ่อก็อึดอัดใจเนาะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
บ้านเขาอยู่เขา
นะครับ
ไม่ไม่รู้เลยไม่ได้บอก
อ๋อเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
จะเป็นปีไหน
ฮะ
เอาปีนะ
อ๋อ คือคือคือ คณะกรรมการวัดอ่ะ เป็นคนดูแลเงินในวัดหมดเลยใช่ไหม
ใช่เขาเหมาะเขาเป็นหน้าที่เขา
อ๋อ หลวงพ่ออึดอัดใจไหมนี่
คืออาจมันเราไม่ค่อยให้มาไม่เขาให้เรารู้เลย
อืม
บัญชีอยู่ไหนรู้ใครคือใครรวยไม่รู้
ไม่มีการชี้แจง
ไม่ครับ
เคยมีญาติโยมมาถามไหมว่า
ไม่เคยไม่เคยมี
ไม่ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เคยมีญาติโยมมาถามไหมครับ
ไม่เคยมีครับเงินเขาเอาเงินเขาถินเงินพระป่าเงินบ้านเงินแม่ถิน นั่นแหละ
อืม
ที่เขา
เงินทำบุญเงินกฐินทุกอย่างการทำบุญซอง
อืม
ยุ
มีเท่านั้นแหละมีกฐิน
ยุ
เป็นธรรมชาติเขาอย่างนี้
เขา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 จัดการเอง
แล้วก็เองเป็นประกาศบอกได้เท่านั้นนี้
อืม คือตอนเนี้ย ทางชาวบ้านน่ะ หลังจากมีเลือกการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านชุดใหม่มาน่ะก็อยากให้หลวงพ่อมีรายชื่อในคณะกรรมการที่เบิกจ่ายเงินของวัดอ่ะหลวงพ่อ อยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่อยู่ไหม
ยังไม่ได้ทำมาเลย